Hi สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาชวนน้องๆคุยเรื่องการ สอบข้าราชการท้องถิ่นของปี 2566 นะคะ คือมันมีคนที่เข้ามาคุยทั้งในเพจแล้วก็ เพื่อนเราเพื่อนใกล้ตัวเราเนี่ยหลายคนก็มาปรึกษา ว่าสอบท้องถิ่นมันยากไหมหรืออะไรยังไง เพราะว่าปีนี้ปี 66 เนี่ย มันก็จะมีสนามสอบใหญ่อยู่ 3 สนามที่เขาจะเปิดสอบกันนะ ก็คือของกพเขาสอบเป็นปกติทุกปีอยู่แล้วนะ แล้วก็จะมีของ ท้องถิ่นเนี่ยแหละที่จะเปิดสอบกัน 2-3 ปีครั้งอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ของ ข้าราชการของกทมด้วยนะคะ ทีเนี้ย เพื่อนก็มาถามเรื่องของสอบท้องถิ่น แล้วก็บอกว่าปีนี้การสอบท้องถิ่นอ่ะมันจะมี เขาเรียกว่า การหลักเกณฑ์การสอบที่เปลี่ยนแปลงนิดนึงนะทุกคน อย่างปกติอะท้องถิ่นอะเขาจะสอบภาคกกับภาคขอ พร้อมกันนะคะ ซึ่งภาคกเนี่ยก็จะเป็นการสอบเกี่ยวกับพรบข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใช่ไหม ซึ่งมันมีอยู่10กว่าเล่ม แต่ว่าปีนี้เนี่ยคือปกติแล้วอะถ้าสอบแล้วไม่ผ่านก็คือจะต้องมาสอบใหม่ทั้งภาคกภาคขอ แต่ปีนี้หลักเกณฑ์มันเปลี่ยนก็คือสามารถเก็บภาคก ไว้ ได้ตลอดชีพตลอดชีวิตเหมือนการสอบภาคกของกพเลย แล้วก็สามารถนำภาคกของท้องถิ่นที่สอบผ่านเนี่ยไป สอบภาคขอของท้องถิ่นที่เขาเปิดสอบได้นะคะ นี่ซึ่งอันนี้เป็นหลักเกณฑ์ใหม่เนาะ แล้วก็ปกติอะ จำไม่ได้แล้วว่าข้อสอบภาษาอังกฤษอะจะต้องผ่านกี่เปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับการสอบ แต่ว่าของปีล่าสุดหลักเกณฑ์ล่าสุดก็คือเขาบอกว่าจะต้องสอบผ่านในวิชาภาษาอังกฤษ 50% ซึ่งก็เป็นหลักเกณฑ์ใหม่ที่เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆนะคะ เดี๋ยวจะสรุปมาให้คนที่จะสอบฟังกันอีกทีนะ แต่ว่าในตำแหน่งของนักประชาสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ฟันธงนะคะว่าปีนี้จะเปิดสอบหรือเปล่า เพราะว่าของบัญชีปี 64 ยัง ไม่ครบ2 ปีนะคะที่ขึ้นบัญชีไว้เนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะคะ ก็จะมาแจ้งกันเป็นระยะระยะค่ะ